สวัสดีนะคะ นี่ก็เป็น Random of Love เนาะ EP ที่ 9 แล้วนะคะ โอเค หัวข้อในวันนี้นะคะ เขาสนใจคนอื่นไหมนอกจากคุณนะคะ ว้า เอาสิ หัวข้อแบบ ลุ้นกันมากนะคะ หัวข้อนี้นะ <laughs> เขาสนใจคนอื่นไหมนอกจากคุณนะคะ ขอดูหน่อย สำหรับคนที่มาจากคลิป Random ในวันนี้นะคะ เขาคนนั้นของคุณเนี่ยสนใจคนอื่นไหมนอกจากคุณ เขาสนใจคนอื่นไหมคะ นอกจากคุณ 3 ใบพอเนาะ ชัดๆ เคลียร์ๆนะคะ 9 ดาบ 6 ไม้ The Tower นะคะ โอ้โห my god ตัวเขานะคะ แบบ ชัดเจนนะคะ ยืนยันว่าเขาอะค่ะ รักคุณคนเดียวนะคะ เพราะถ้าเกิดเขาสนใจคนอื่นเนี่ย คุณก็จะเลิกกับเขานะคะ คุณจะทิ้งเขาไปแล้วเขา ก็จะต้องมานั่งเสียใจแบบนี้นะคะ เขาไม่อยากเครียดในความสัมพันธ์ ไม่อยากจบความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ไม่อยากทะเลาะด้วย ซึ่งถ้าตามหน้าไพ่เนี่ย เขาไม่ได้สนใจคนอื่นนะคะ นอกจากคุณ เพราะแค่คุณคนเดียวเขาก็แบบมีเรื่องให้คิดเยอะอยู่แล้วนะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะ